ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มลิงก์แรกเลยนะผม ครับ เป็น พระนาคปกใบมะขามนะผมเนี่ยพิมพ์สะดุ้งกลับนะผมของหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะผมเนี่ย หลวงปู่เจือปิตาสีโลนะผมเนี่ยแห่งวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะผม เนี่ยออกปี51นะผม ก็ท่านหลวงพ่อฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ณวิหารนะผมหลวงปู่บุญนะผมเนี่ยวิหารหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะผม เนี่ย พี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ย เป็นเนี่ยพระนาคปกพิมพ์สะดุ้งกลับนะผมเนี่ย ครับกับร้ายกลายเป็นดีนะผมเนี่ยพลิกชะตาชีวิตนะผมให้กลับร้ายกลายเป็นดี นี่เนี่ยครับอันนี้ทุกๆด้านนะผมเนี่ยครับ หลังก็เป็นยันนะผมเนี่ยจะตอก เนี่ยจอจานนะผมเนี่ยคมๆตรงนี้นะผมเนี่ยหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะผมเนี่ย ปิยะสีโลนะครับ เนี่ย83นะผม เนี่ยปี51นะครับเนี่ยก็ทันหลวงพ่อฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยผ้าดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม กับพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะผมเนี่ยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะผม เนี่ยเมตตาฐานจิตเดียวนะผมเนี่ยที่ระลึกงานบุญบุรพาจารย์นะผมเนี่ยปี66นะผม เนี่ยทอด ต้นพระป่าสามัคคีนะผมเนี่ยวัดเจริญศรัทธาธรรมศรัทธาราชนะผมเนี่ย จังหวัดสกลนครนะผมอันนี้เป็นซีนเดิมไม่ได้แกะนะผมเนี่ยเป็นลุ้นตะกรุดทองคำแท้นะผมเนี่ย ลุ้นเป็นตะกรุดพิเศษนะผมเนี่ยครับ เนี่ยกล่องเดิมๆอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เป็นซีนเดิมๆไม่ได้แกะนะผม เนี่ยครับ พี่น้ำในใจสายใครแกะลายมานะผมเนี่ยครับปี66นะผมเนี่ยครับ จะเขียนระบุเนี่ยครับ พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยครับฐานจิตปลุกเสกด้านหน้านะผมเนี่ยครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะผม เนี่ยครับ ซีนเดิมนะผม เนี่ยครับนี่ก็แบ่งปันที่450 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมเนี่ยอีกหน่อยก็ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะผมเนี่ยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะผม เนี่ยรุ่นตะกรุดทองคำแท้นะผมเนี่ยตะกรุดเงินนะผม เนี่ยพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย นี่องค์นี้ก็อยากทราบข้อมูลเนี่ย เนี่ยแอดไลน์มาสอบถามผมได้นะผมเนี่ยผมมีข้อมูลนะผม เนี่ยปี66นะครับ เข้าไปอ่านประวัตินะครับเนี่ยพระผงเจริญทรัพย์นะผม เนี่ย450 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเหรียญเจริญพรชินบัญชรมหาปราบนะผมเนี่ยครับหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะผม อันนี้เป็นเหรียญย้อนยุคนะผมปี57นะผม นี่ครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะผมเนี่ยครับ เป็นเนื้อชนวนกิ่งบัญชรนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเนื้อชนวนกิ่งบัญชรนะผมเนี่ยครับ เหรียญเจริญพรนะครับเนี่ยชินบัญชรมหาปราบนะผม เนี่ยเป็นเหรียญมีประสบการณ์นะครับสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยหลวงปู่ทิมนะผมเนี่ยวัดละหารไร่จังหวัดปี57นะผม เนี่ยครับ อันนี้ก็ตอก3โค้ดนะผมเนี่ยครับ เป็นเหรียญเนื้อชนวนนะผมเนี่ยครับชนวนกิ่งชินบัญชรนะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับเหรียญผิวไฟครับสวยๆนะผมเนี่ยเจริญพรบนนะผม เนี่ยครับต่อโค้ดคมๆตรงนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ3ด้านนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับศาลาด้านล่างนะผม เนี่ยพี่น้าไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยผิวไฟที่สวยเลยนะผม เนี่ยด้านหลังก็เนี่ยครับมหาปราบนะผมเนี่ยครับ เนี่ยต่อโค้ดด้านหมายเลขทุกองค์นะผมเนี่ยวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะผมเนี่ยครับ ที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม นี่ครับ เป็นผสมชนวนกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมนะผมเนี่ยที่ทันนะผม เนี่ยนำมาผสมเป็นมวลสารนะผมเนี่ยจัดสร้างโดยมูลนิธิหลวงปู่ทิมนะผมเนี่ยเจตนาการสร้างดีนะผมนะพิธีใหญ่มวลสารดีนะผม เนี่ยเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับเป็นย้อนยุคปี57นะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่350 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นพระ ผงปิดตามหาว่านขาวนะผมเนี่ยครับหรือว่าปิดตาพิไทยสมบัตินะผมเนี่ยครับของ พ่อท่านค้อยนะผมเนี่ยอโนโมแห่งวัดภูเขาทองนะผมเนี่ยจังหวัดพัทลุงนะผม เนี่ยรุ่นมหาเวทมหามงคลนะผมเนี่ยครับปี48นะผมเนี่ยครับ เนี่ยไตรมาส48นะผมเนี่ยครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยปิดตามหา เนี่ยมหาว่านนะผม เนี่ยครับหลวงพ่อคอยนะผมเนี่ยครับ รุ่นมหาเวทมหามงคลนะผมเนี่ยครับ ไตรมาส48นะผมเนี่ยครับวัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุงนะผม เนี่ยครับหลวงพ่อท่านคอยนี่ก็สายลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะผมเนี่ยครับท่านเก่งนะผม เนี่ยครับ พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับหรือว่าปิดตาพิชัยสมบัตินะผม เนี่ยครับหลวงพ่อคอยนี่ท่านก็เป็นศิษย์สายเขาอ้อโดยตรงนะผมเนี่ยครับ สายโดยตรงของแท้นะผมที่ได้สืบทอด สภาวิชามานะผมเนี่ยสายเขาอ้อนะผม เนี่ยเป็นผงว่าน ผสมผงว่านศักดิ์สิทธิ์มากมายนะผมเนี่ยและมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะผมที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมอันนี้พิเศษนะผมเนี่ยจะอุดฤาษีนะผมเนี่ยฤาษีนี่ใต้ฐานนี่ก็เป็นเนื้อนวโลหะนะผม นี่ครับสวยมากนะผมเนี่ยครับ เป็นเนื้อมวลสารที่สวยมากนะครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ เนี่ยองค์จริงนี่ไขว่านขึ้นสวยมากนะผมเนี่ยครับ เนื้อสูตรตามตำรับโบราณนะผมของสายเขาอ้อนะผม เนี่ยครับเป็นเนื้อ กว่าจะผสมรวมว่านนี่เยอะมากนะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมครับพี่นะคนในใจสายใครก็ไลน์มานะผม มัวหน่อยนะครับผมสะท้อนไฟนะผม นี่ครับ จะอุดหรือสีนะผมเนี่ยครับใต้ฐานนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะนะผมอันนี้พิเศษนะครับจะมีธรรมดากับมีไม่อุดกับอุดนะผมเนี่ยครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม ครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะผมองค์นี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมพี่นักในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยครับ ปิดตาพ่อน้องคอยนะครับเนี่ยปี48ก็ถือว่าเป็นปีลึกอยู่นะผม เนี่ยมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยอุดฤาษีใต้ฐานนะผม เนี่ย390 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม